Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle.
จริงๆแล้วระดับของกีฬาวอลเลย์บอลเนี่ยมันมีหลายระดับนะครับ
ครับผม
เขาจะแบ่งตามประเภทของ ปริมาณจำนวนการฝึกซ้อมนะครับ
ครับ
ถ้าพวกทีมที่ซ้อมน้อยเนี่ยก็จะมีพฤติกรรมอย่างหนึ่ง
อีกแบบหนึ่งถ้าซ้อมน้อย
ครับถ้าซ้อมปานกลางก็จะมีพฤติกรรมอีกแบบหนึ่งถ้าซ้อมมากก็จะมีพฤติกรรมอีกแบบหนึ่ง
ครับผม ครับ
นะครับจะต้องแตกต่างกันควรจะแตกต่างกันนะครับ
อืม
การเล่นเป็นฝ่ายรุกเนี่ยนะครับ
ครับ
จะเริ่มต้นนับจากที่ว่าการรับหรือการสกัดกั้นเนี่ยเสร็จสิ้น
การรับ ครับผม
นะครับ ก็ลูกบอลก็จะถูกนำเข้าสู่การตั้งลูกบอล
ครับ
นะฮะเพราะฉะนั้นเซตเตอร์เนี่ยก็จะมีความสำคัญมากนะครับ
อืม
ผู้เล่นเซตเตอร์เนี่ยจะมีความสำคัญมากนะครับครับเพราะตัวนี้ผู้เล่นคนนี้จะเป็นคนเชื่อมต่อจากการเล่นรับให้กลับมาเป็นการเล่นรุก
ครับ ครับ ครับผม
ครับ พอลูกบอลเข้าสู่ การเล่นเป็นฝ่ายรุกแล้วเนี่ยนะครับ
ครับ
เซตเตอร์ก็เข้าสู่ตำแหน่งของลูกบอลแล้วผู้เล่นคนอื่นๆก็จะเข้าสู่ตำแหน่งการเข้าตบของตัวเอง
ครับ ครับ
นะครับ ในเกมระดับสูงเนี่ยนะครับ
ครับผม
เราจะเห็นทุกคนเนี่ยพร้อมหมดเลยที่จะเข้าตบ
ครับผม
เกมระดับ กลางนะฮะก็จะมีแค่บางคนนะฮะถ้าเป็นเกมระดับต่ำเนี่ยอาจจะมีแค่คนเดียวที่พร้อมที่จะตบ
ครับ ครับ
ลักษณะ การที่ฝึกมานะฮะปริมาณการฝึกคุณภาพการฝึกพวกนั้นครับ
ครับผม อืม
การเล่นเป็นฝ่ายรุกเนี่ยนะฮะการรุกนะฮะการรุกเลยเนี่ยนะครับการเอาลูกบอลข้ามตะข่ายทุกอย่างเนี่ยเขาเรียกว่าการรุกนะครับ
ครับ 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 ครับผม
หรือการโจมตีนะฮะ
ครับผม
เราสามารถจะส่งลูกบอลข้ามตะข่ายแบบเบาๆเลยก็ได้
ข้ามไปเลยก็ได้
ครับยกลูกบอลส่งข้ามไปเฉยๆนะฮะ
ครับผม
หรือให้หรือจะหยอดข้ามไปก็ได้นะฮะ
อืม
หรือจะตบด้วยความรุนแรงก็ได้นะครับ
อืม
หรือจะตบให้ถูกบล็อกของคู่ต่อสู้กระดอนออกนอกสนามไปก็ได้
ครับ ครับผม
ครับ
นะฮะ
เป็นเรื่องที่ มีเทคนิคมากนะครับมีเทคนิคมากมาย
ครับ
ขึ้นอยู่กับสถานการณ์แล้วก็ ยุทธวิธีของทีมที่ต้องการจะทำ
ครับ
ผู้เล่นที่สูงเนี่ยได้เปรียบในด้าน
ได้เปรียบกว่า
ในด้านที่จะไปเจอกับลูกบอลได้สูง
ครับ
กว่าคนอื่นได้ไวกว่าคนอื่นนะครับ
ครับผม
แต่ผู้เล่นที่ไม่สูงนัก
ครับ
นะฮะ ก็สามารถที่จะทำการโจมตีได้ดี
ครับผม
นะฮะเพราะว่า อาจจะใช้เทคนิคที่จะตบให้ถูกมือของเขาออกไปนะฮะ
อืม
และที่สำคัญที่สุดเนี่ย สิ่งที่เราจะชี้ว่าเป็นความสามารถที่ดีของตัวตบได้เนี่ยก็คือความสามารถในการใช้มือ
ครับ ครับ ใช้มือ
ออกมือใช้ใช้มือควบคุมลูกบอลโดยไม่ให้เขารู้ได้ว่าเราจะทำอะไรครับ
อืมก็คือเหมือนหลอกฝ่ายตรงข้ามได้
คล้ายๆอย่างนั้นครับอันนี้เป็นความสามารถ
อืมเหมือนตั้งตั้งท่าจะตีแบบไปทางนี้แต่เปลี่ยนไปทางนี้
ครับ
ครับ
เราถึงเห็นผู้เล่น บางคนของเราเนี่ย
ครับ
ตัวไม่โตนัก
ครับ
แต่สามารถจะประสบความสำเร็จในการเล่นรุกได้ดี